สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อใจดี นะครับสิพามาตาม แนวทาง ลาวพัฒนาซึ่งเป็นงวดสุดท้ายของปี67พี่น้องนะครับ เป็นงวดสุดท้ายของปี67เนาะ ลาวพัฒนา7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่มงคลได้อพี่น้องเด้อสำหรับปู่มงคลพี่น้องเข้ามาเบิ่งย้อนหลังของปู่มงคลซะก่อนพี่น้องนะครับแนวทางเพิ่นเข้าหรือเพิ่นหลุดพี่น้องนะครับ พี่น้องครับแนวทางปู่มงคล แนวทางปู่มงคลพี่น้องนะครับ แนวทางปู่มงคลเนาะ นะครับ วันที่27ธันวาคม2567รัฐลาวพัฒนาปู่มงคล วิ่งบนล่าง4กับ7พี่น้อง วิ่งบนล่าง4กับ7แต่ว่าตัวฟัน7เม็ดเดียวพี่น้อง7มาบนพี่น้องนะครับ เนาะ7มาฟัน7เม็ดเดียวเลยพี่น้องสายวิ่งสายหลุดเฮานะครับ จับคู่43 45 46 47พี่น้อง71 72 73 74บ่ฮอด ไปบ่ฮอดกอดบ่ถึงพี่น้อง นะครับไปบ่ฮอดกอดบ่ถึงพี่น้องนะครับ แนวทางออก667พี่น้องเลขล่างออก86เอาพ่อสอเก่าพ่อสอใหม่มาใส่กันเลยพี่น้องสุดยอดลาวพัฒนาของงวดที่ผ่านมาพี่น้องนะครับก็เฮ็ดให้พี่น้อง FC พอใจดีเสียความรู้สึกนะพี่น้อง ยอมรับ10นิ้วยกขึ้นท่วมหัวก็พ่อใจดีขอกราบขอโทษพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนพี่น้องบ่ต้องเสียใจพี่น้องสักวันหนึ่งต้องเป็นของเฮาให้ได้พี่น้องนะครับ เอาพี่น้องครับพ่อใจดีสีใส่วันที่ซะก่อนพี่น้อง ใส่วันที่ของปู่มงคลก่อนเด้อ วันที่พี่น้อง วันที่30นะครับวันที่30ธันวา เป็นงวดสุดท้ายของลาวพัฒนาสำหรับ ปี67เด้องวดสุดท้ายแล้วพี่น้อง นะครับ เรามาเริ่มงวดใหม่งวดแรกวันที่3พี่น้องมกราคมเนาะพี่น้องเนาะ วันที่30ธันวาคม2567ลาวพัฒนาปู่มงคล ลาว พัฒนา ปู่ มงคล นะครับ ลาวพัฒนาปู่มงคลพี่น้อง มาเบิ่งปู่มงคลวิ่งอย่างบัดนี้พี่น้องวิ่งอะไรวิ่งบนล่างพี่น้อง นะครับ สายวิ่งสายหลุดสายมักเมื่อยพี่น้องนะครับถ้าผู้ใดต้องการเอาเลขวิ่งของปูนะครับ เอาเลขวิ่งของปูไปพิจารณากับบ่ได้ว่ากันพี่น้องต่างเอาไปสั่งซื้อเสียงน้ำกันพี่น้องนะครับต่างให้คนติดตามไปน้ำกันว่าเลขวิ่งเพิ่นเขาดีหรือบ่เขาพี่น้องนะครับเพิ่นจะได้ติดตามกันพี่น้องนะครับสำหรับเลขวิ่งบนล่างของปู่มงคลเนาะพี่น้องเนาะวิ่งอะไรพี่น้องวิ่ง3กับ4พี่น้องนะครับ3กับ4เด้อให้พี่น้องพิจารณากันไว้พี่น้องนะครับ3กับ4พี่น้อง เป็นงวดสุดท้ายของปี67เด้อลาวพัฒนา พี่น้อง นะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างปู่มงคลจับคู่ให้พี่ให้น้องมีหยังแน่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปติดตามกัน นะครับ ลาวพัฒนาปู่มงคลเนาะ จับคู่3กับ4พี่น้องนะครับ จับคู่พี่น้อง3 0 3 1 3 2 3 4นี่คือแนวทางของปู่มงคลพี่น้องนะครับจับคู่ให้พี่ให้น้อง เอาไปพิจารณากันพี่น้องนะครับมักกะจัดขัดกะพัน คือพอใจดีเว้าละพี่น้องนะครับเนาะ นะครับสำหรับปีใหม่นี้เนาะพี่น้องมีแต่โศกแต่หมานมีแต่โศกดีกันทุกคนแหละพี่น้องนะครับต่อไปนี้นะครับจะทำให้มันดีขึ้นก็เก่าทำให้มันมีมาตรฐานก็เก่านะครับสำหรับปี68ทั้งช่องพ่อใจดีสีกำกับดีก็เก่าพี่น้องนะครับสิให้มันมั่นคงกว่านี้ให้พี่น้องติดตามหลายกว่านี้บ่อยู่พ่อสำนีพี่น้องพ่อใจดีต้องเดินหน้าไปกับพี่กับน้องแน่นอนพ่อใจดีเชื่อว่า FC พ่อใจดีบ่ถิ่มพ่อใจดีแน่นอนนะครับ พ่อใจดีสิทำให้ดีที่สุดเลยพี่น้องนะครับพี่น้องมาเบิ่งชุดที่2ของปู่มงคลพี่น้องนะครับ ชุดที่2ของปู่มงคลนะครับ4 2 4 3 4 5 4 9พี่น้องครับ นี่คือแนวทางของปู่มงคลจับให้พี่ให้น้องเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาเด้อพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มักบ่มักอยู่กับพี่กับน้องนะครับพี่น้องสิตามก็ตาม พี่น้องนะครับ อยู่กับพี่กับน้องเด้อ นี่คือแนวทางของปู่มงคลพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของปู่มงคลวันที่30ธันวาคม2567ลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่าง3กับ4พี่น้องนะครับจับคู่30 31 32 34พี่น้องนะครับ42 43 45และ49พี่น้องนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้ของปู่มงคลแคปหน้าจอได้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจปู่ในเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอให้พี่น้องโชคดีโชคหมาน ชัยโยโฮเฮียวกันพี่น้องปีใหม่ต้อนรับปีใหม่พอดีพี่น้องเอากราบสวัสดีครับ